เองก็ได้
ฮะ สบายดีพี่น้อง สบายดีหรือว่าสวัสดีเนาะพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกันอีกแล้วช่องบ่าวจอยชาแนล MO พี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง สิมากวดมาลินขี้ต้มอีกแล้วพี่น้อง <laughs> สิมาลินขี้ต้ม อันนี้ อยู่บ่อคือเก่าพี่น้อง อยู่ก้นบ่อของ บ่อบ่าวพร พ่อกระเทิน สิมา ไปพี่น้องมึงนำกัน
เวียกเฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง
เห็นบ่ล่ะคือบ่เห็นบ่ นี่พี่น้อง งับกล้องก็เด้อพี่น้องปรับกล้องก็เด้อพี่น้อง แม่นบ่ชัดอยู่บ่ทางนี้ ยันกล้องตก
สิเล่นหนึ่งล้วนให้มันไหลลง สบายดีพี่น้อง
ได้ มาพอถ่าย
ฮะ แล้วแล้วนี่
แล้วแล้วบ่
เอาเลย
เอาอันนั้นตูดออก
นี่แหละปาดขึ้นกันเลย นี่ปากลอกดีว่า
แล้วแล้ว <laughs> ว่าสิลงเอาขึ้นพี่น้องเพิ่นว่าแล้วแหละ เพิ่นบ่ให้ลงซ้ำพี่น้อง
แล้วแล้วพี่น้อง บ่ยาก นี่สมุนเนี่ย
สิลงซอยเพิ่นพี่น้องเพิ่นว่าแล้วแล้ว เพิ่นบ่ให้ลงซ้ำ
เปื่อนหลายคน เปื่อนหลายคน
ก็จงบ่หลายแต่
มันก็มันลายดีโต
นี่เด้มันก็เปียกก็บ่แล้วเลยแหล้วบ่มีหยังหรอก
ก็คือตกขึ้นเทิงๆ มันเป็นก้อน ในใจบ่ล่ะแม่นบ่
มันต้องเอาคุเนาะ
เพราะตูทิมก็ได้ เพิ่นว่าสิมา
โอ้โหนั่นเพิ่นยังเมื่อ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อาสิอยู่อีจังแล้วเวียกอะ แม่โคแล้วก็แล้วแล้วก็บุญแล้วแล้วก็มาเลย ของเหี่ยวว่ามันที่10ปล่อย ฝ่าเมื่อ
ยินบุญเนี่ยก็มาเมื่อเลย มาเลย
เมื่อนี่ก็เมื่อเฮือนนอนเฮือนคืนนึง ก็เมื่อบ้านเพิ่นก่อนแล้วจังมาโง่มาบุญ นึกว่าสิท่าบุญแล้วจั่งเมือก็โง่มาไปแอ้งบ่ได้พักจ้ะ
มาหาแหย่ไข่มดแดง
เมื่อนี้เมื่อบาดก่อน
เออ สิมานอนอยู่เอาของมาไว้เรือนคืนหนึ่งแล้วก็วันศุกร์ก็เมือบ้านเพิ่นเลย วันอาทิตย์ก็โง่มา ก็แล้วบุญ17 18ก็ขึ้นมา
ยามแรกมันเลยแต่มันก็ดูขึ้นไป
แล้วบุญก็17 18 ก็โง่มา
ดูคนเดียว
ที่เช้าเอาน้ำเขา
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ว่าเอาปูมาตัก ปูมาตักสาดเออ
เนี่ยมันก็ไหลลงคือเก่า
แห้งได้สาดสาด
เอามาเบิ่งฮะอยู่ไหน
สาด
ไม่ใช่
เดี๋ยวมาตั้งหน้า
แล้วมันแบบ สาด มันแห้งบัดนั้นมันก็แห้ง
คู่ได้หลายคู่
เออคู่อันนั้นแหละ
ส่งก็บ่กอกมันพอดีมันถือก็บ่นั้นก็ เอาอีกแล้วมื้อแลง
มัน ไหลลงหัวมันตาย ลงสู่ชีวิต ไหลลงพื้น
ได้
สบายดีพี่น้อง บ่าวพรมาสอมหลุมพี่น้อง สอมหลุมขี้เลด
กระป๋องนี่ละ
แมคโครเขาล่วงบ่ถึง
เอากระป๋อง
เออนี่มาเลย
หลานซ้ำน้ำยังบ่เซามิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
คืนนี้นี่ <laughs> คืนนี้ก็นอนร่มขี้เลดเนี่ย
เด้มัน สาดขึ้นสูง
ซ้ำสาดปูดเนี่ยนะ ซ้ำปูดเลย
เต็มหน้าเจ้าของก็พอ
ดินขี้ต้มก็เป็นเงินพี่น้องท่านนี่
เดี๋ยวมันก็แห้ง
บ้านเฮาลินขี้ต้มคือจับปลาขอน นี่ก็มาเฮ็ดงาน
มันแห้งจนอากาศแล้วเขาก็สิลูบให้แล้วบัด
อีก3 วันแล้วก็มา ให้เราหลือปากก่อน ข้างใน
คันเขาปูแล้วก็ปล่อยมันหาเลยเด้
บอกเขาแล้ว
บอกแล้วแหละโทรไปบอกองเพศนี่ว่าอันนั้นเอาน่ะ เขาประมาณวันที่20ท่านบอกแล้วว่าท่าน
เออคักเลยเนาะวันนี้เนาะ
คักบ่
เขาท่าเขาท่า
วันนั้นมันก็กะ กามเข้าบัดนั้นเขาก็ลูบ เขาก็แป้งให้ ว่าสิลงพี่น้องเพิ่นบ่ให้ลงมันเปื้อน มันแคบบ่แม่นมันแคบนะมันเกะกะกัน
หลุมบ่ใหญ่
หลุมบ่ใหญ่พี่น้อง หนึ่งมามันก็ <laughs> บ่เว้าความเหม็นพี่น้องเอ้ย สองมื้อ <laughs> สองมื้อยังกินยังตุยๆอยู่โตอยู่
ล้างสบู่
มึงเอาพี่น้องเอ้ยความลำบากพี่น้อง
สี่น้ำยังบ่เซาเหม็น
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ ตามได้เงินมันบ่แม่นก็ง่ายเด้
เพื่อสิได้เงินเพื่อนพี่น้องเอ้ย ความเหม็นบ่แม่นอันนั้นก็ยังลุยอยู่
ลงพรมบ่แม่นถือเราสากลมคักกลมแน่
สามมื้อยังว่า <laughs> ก็ยันเมื่อในรถกินยังว่า <laughs> กินโตออก สิว่าแล้วกินยังวะ <laughs> มินๆเมื่อนั่งรถ
ถ้าให้ขวดขี้ก็ขวดแล้วพี่น้องเอ้ย
ฉีดน้ำหอมกบ
หาเงิน
สิเมื่อบ้านมื้ออื่นพี่น้องสิได้ฉีดน้ำหอมกบแหละพี่น้องมันสิเหม็น
เอาน้ำหอมมาโปกไว้ก่อน โอ้ สวยงาม
แล้วมันก็เตรียมมันก็แห้งเลย
สวยงาม สวยงาม
ทางปืนมาสิเป็นปูนด้านพี่น้อง
สำนั้นมันสิอยู่บ่เป็นมากระดูด
บ่นั่นก็ได้รูดน้ำออกก่อนแหละ น้ำลาย นะพี่น้อยเพิ่นสิเรียบร้อยบัดนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้อง
ไปอีกบ่ไหม
พี่น้อง
ยังอยู่บ่
สำหรับคลิปนี้ก็ลาก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจอยชาแนล MO พี่น้อง ลาก่อนพี่น้อง ไปอีกบ่อหนึ่งพี่น้อง สบายดี
ได้คันได้